ซีรีส์รู้ไว้ประกันสังคมทำไมคนที่ส่งมาตา3า33ออกจากงานมานะครับมาส่งมาตรา39ถึงได้บำนาญน,น้อยเดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันฝากกดไลค์กด subscribe comment เป็นกำลังใจด้วยนะครับทำไมคนที่ส่งมาตา3า33พอออกจากงานมาส่งมาตรา39ถึงได้เงินคืนน้อยคะท,ทั้งท้งที่ส่งมาตรา33 เงิน180เดือนแล้วค่ะถ้าอย่างนั้นเราควรส่งมาตาอะไรดีที่สุดคะเมื่อเราออกจากงานนะครับให้มองนี้นะครับจะได้รับบำนาญน,น้อยนะครับก็ต่อเมื่อในช่วง5ปีสุดท้ายของการเป็นผู้ประกันตนของคุณน่นะครับไปส่งมาตร3า39นะครับถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะด้วยกรณีชราภาพเนี่ยนะครับเขาจะให้เขาจะให้เงิน บำนาญชราภาพร้อยละยี่สิของค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับซึ่งถ้าจ่ายมากกว่า180เดือนหรือจ่ายมากกว่า15ปีเนี่ยนะครับก็จะปรับเพิ่มอีกอัตราร้อยละหนึ่ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก12เดือนนั่นเองนะครับก็คือยิ่งจ่ายเพิ่มก็ยิ่งได้รับบำนาญที่เยอะขึ้นแต่ เ60เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้กันตนสิ้นสุดลงนะครับสำคัญมากผมยกตัวอย่างให้ฟังนะสมมตินะครับคุณทํางานมาตา3ามามาตลอดเลยทํางานเอกชนมาจนอายุ50คุณออกจากเอกชนนะครับแล้วคุณไปเข้ามาตา3ามนะครับในช่วงอายุ 51, 52, 53, 54, 55นะครับพอ55เนี่ยคุณจะได้รับบำนาญแล้ว ช่วง5ปีสุดท้ายเนี่ยสำคัญนะครับคุณดันไปเข้ามาตา39ซึ่งมาตา39เดี๋ยวให้ดูนะครับมาตา39ใช้เงินสมทบนะครับใช้ฐานเงินเดือน4,800บาทนะครับเท่ากันทุกคนเลยในมาตา39มาตราส่งผู้ประกันตนส่งตัวเองอะนะครับ4,800บาทประกันสังคมบอกว่าไงนะครับบอกว่าใช้ 60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับในการเป็นฐานในการคำนวณได้20%ของ60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับและถ้ามากกว่า1้อยเดือนนะจะได้รับนะครับเพิ่มอีก1นึนึุดในทุกๆสิเดือนหมายความว่าถ้าในช่วง5ปีสุดท้ายนะครับของการเป็นผู้ประกันตน คุณไปส่งมาตรา39ซึ่งเขาใช้ฐานเงินเดือน4,800บาทเนี่ยในขณะที่มาตรา33ถ่ายเงินเดือนสูงสุดอยู่ที่1,500 0บาทมันต่างกันแล้วด้วยฐานเงินเดือนในการฐานเงินเดือน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยต่างกันมันมีผลในการได้รับบำนาญที่ต่างกันนะครับผมถึงบอกว่ามาตรา39เนี่ยช่วงสุดท้ายของการเป็นผู้กันตนสำคัญ แต่ถ้าเกิดคุณอายุไม่มากนะครับอยู่ในมาตาสามสามปั๊บแล้วคุณลาออกอาจจะอยากจะไปค้นหาตัวเองนะครับไปทำงานอิสระนะครับแล้วส่งมาตาสามเก้าด้วยอาจจะช่วงอายุ30มนะครับลาออกปุ๊บส่งมาตาสามเสัก5ปีนะครับแล้วเกิดให้ไม่ชอบไม่ใช่มันไม่ใช่ทางที่ใช่นะครับ กลับเข้าไปเป็นผู้ประกันตนมาตาา33ตอนอายุ3 5หก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงอายุที่ยังไม่ยังไม่สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนในช่วงอายุ55มันมีโอกาสที่คุณจะไปเข้ามาตาา3 3 9ได้อยู่นะครับแต่ช่วงที่ผมกําลังจะสื่อคือช่วงอายุนะครับสุดท้ายนะครับช่วง50 ช่วงใกล้ๆจะ55เนี่ยนะครับสำคัญมากถ้าอยากได้รับบำนาญน,นะครับที่สูงนะครับก็ช่วงวาระ50ช่วงท้ายๆไม่ควรส่งมาตรา39นะครับอันนี้แนะนำถ้าอยากได้เงินบำนาญน,นะครับที่เป็นก้อนใหญ่เงินบำนาญเยอะขึ้นนะครับ พราะ39ใช้ฐานเงินเดือน4,800บาทนะครับในการคำนวณน,นะครับนะใช้ในการคำนวณเห็นไหมถ้าคุณใช้ฐานเงินเดือนนะครับมาตรา 3, 3นะ่ยซึ่งถ้าเกิดฐานเงินเดือนลิมิตสูงสุดคือ1 5 0 0 0ืบาทเห็นไหมครับคุณส่งแค่180เดือนเป๊ะค,คุณได้3,000บาทส่งเกินกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับการคำนวณน,นะครับว่า จะได้เพิ่มมากขึ้นเห็นไหมถ้าส่งมากกว่านั้นส่งสาสปีได้ถึง7,500บาทนะครับในขณะที่มาตาสามเก้าเดี๋ยวผมเฉลี่ยให้ดูนะครับนี่เอาง่ายๆว่าส่งเท่ากันสมมุตินะส่งมา20ปีเท่ากันเลยสิบห้าปีแรกนะครับอย่างที่คุณบอกเลย15ปีแรกคุณส่งมาตาสามสามแต่5้าปีสุดท้ายคุณดันไปส่งในส่วนของมาตามาตาสามเนะครับซึ่งใช้ฐานเงินเดือน 60เดือนสุดท้ายเนี่ยคือ4,800บาทแน่นอน60เดือนเฉลี่ยสุดท้ายะนะครับคุณก็จะได้รับ1,320บาทส่วนคนที่ส่งมาตราสามาตลอดนะครับก็จะได้รับ4,125บาทเห็นไหมครับส่วนต่างแตกต่างกันเลยเพราะช่วง5ปีสุดท้ายมันสำคัญไงครับหลายท่านบอกเอ้ยแล้วอย่างนี้ทำไงนะครับมาตอบคำถาม อันนี้เดี๋ยวขอย้อนไปนิดนึงย้อนไปย้อนมานิดนึงนะครับมาตอบคาถามว่าแล้วเราควรส่งมาตาไหนดีสุดนะครับถ้าให้ผมแนนอันนี้เป็นคําแนะนํานะจะปรับใช้หรือยังไงก็ลองคิดดูเอานะครับเป็นเอาเอาคําพูดดีกว่าไม่ได้คําแนะนําอะพูดคุยกันดีกว่านะครับในช่วงอย่างเช่นเราอายุห้าสิบเกิดห้าสิบเราต้องตกงานกระทันหันแล้วคิดว่าเฮ้ยเอ้ยพอละ,กะเกษียณพอละ 50พอแล้วคงไม่ทํางานต่อละเหนื่อยมันยังมีเวลาอีก5ปีใช่ไหมครับที่คุณจะได้รับบํานาญจากประกันสังคมพอผมอายุห้าปุ๊บผมตกงานหรือผมลาออกจากงานเองผมเบื่องานแล้ะสิ่งที่ผมจะทําเนี่ยก็คือไม่ส่งมาตาสา39แล้วก็ไม่ส่งมาตาอะไรเลยนะครับผมก็จะใช้ไปใช้สิทธิ์ ในส่วนอื่นอย่างเช่นสิทธิประกันชีวิตถ้าเรามีนะครับสิทธิประกันสุขภาพถ้าเรามีหรือสิทธิ์บัตรทองนะครับแทนคือมันได้อย่างเสียอย่างอย่างนี้ก่อนบางท่านที่ตั้งใจจะส่งมาตาสามเก้าไม่ได้อยากได้บํานาญอะไรมากหรอกนะครับแต่อยากได้สิทธิประโยชน์ในส่วนของสุขภาพอันนั้นก็มันก็ตรงตามตัวเขาแล้วเขาอยากได้สิทธิในในด้านนั้นนะครับ มันก็เป็นผลประโยชน์แล้วก็ได้ตามตัวเขานะมนไม่ไม่ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแต่ถ้าสมมุติผมอยากได้บํานาญที่มากขึ้นผมก็ไม่ส่งส9มนะครับในช่วง5ปีสุดท้ายถามว่าเราไม่ส่งแล้วมันเพ้งคว้างแล้วเป็นไรไหมไม่เป็นไรครับเพราะประกันสังคมเขาจะยึด60เดือนเฉลี่ยสุดท้ายนะครับก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงเพราะว่าพอเราเลิกส่งมาตรา3ามสาอ่ะสิทธิ์ความเป็นผู้ประกันตนเนี่ย มาตาสามสามสิ้นสุดลงแล้วสิ้นสุดล,ลงตั้งแต่ที่เราเลิกส่งนะครับแต่ยังมีสิทธิ์ในส่วนของการรักษาพยาบาลอยู่ประมาณ6เดือนนะครับที่เราสามารถหาได้โดยไม่จำเป็นจะต้องส่งมาตาสา3-3ใช้ตัวนี้ได้นะครับคือสิทธิ์มันยังยืดให้ประมาณ6เดือนหลังจากที่เราออกจากงานหรือเราไม่ได้ส่งประกันสังคมมาตาสา3สาเนี่ย นะครับคือออกจากงานมันก็ไม่ได้ส่งมาตราสามสามอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเมื่อสิทธิความเป็นผู้กันตนสิ้นสุดลงเราไม่ได้ต่อมาตราไหนเลยมันก็จะคงอยู่ที่มาตราสามสามพออายุครบห้าห้าเขาก็เอาหกสิบเดือนสุดท้ายหกสิบเดือนเฉลี่ยนะครับเงินสมทบหกสิบเดือนเฉลี่ยสุดท้ายจากมาตราสามสามที่เราลาออกเมื่ออายุห้าสิบเนี่ยแหละมาคำนวณน,นะครับ คุณก็ได้ในส่วนของบำนาญตามที่คุณต้องการแล้วนี่คือสิ่งที่ผมจะทำนะนะครับที่ผมจะทำแต่อย่างที่บอกไว้ว่าบางท่านเนะี่ยอยากได้สิทธิประโยชน์ของพวกในส่วนของสิทธิอื่นๆในมาตราสามเก้าเขาก็สมัครมาตราสามเก้าซึ่งไม่ผิดถ้าเขาต้องการอยากได้สิทธิอื่นๆที่ไม่ใช่บำนาญอ่านะแต่ถ้าเรา โฟกัสกันที่บำนาญน,นะครับมันต่างกันมากนะครับถ้าเกิด5ปีสุดท้ายนะครับของความเป็นผู้กันตนนะครับ5ปีสุดท้ายหรือ60เดือนสุดท้ายเนี่ยนะครับมันเป็นตัวชี้ชะตาเพราะว่าเพราะว่ามันจะเอามาเป็นการคำนวณตัวนี้นะครับการคำนวณตัวนี้นะส่วนไอ้ที่ส่งมามันไม่ได้ถึงขั้นหายไปเลยเพราะว่ามันถูก นำมาใช้นะครับในส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์ในการคำนวณเปอร์เซ็นต์เพิ่มตรงนี้นะครับแต่มันก็ไม่เยอะเข้ากับตัวคูณตรงนี้ไงนะครับให้บอกก่อนมันไม่เยอะเข้าตัวคูณตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ฟังนะครับถ้าเพราะนั้น5ปีสุดท้ายของความเป็นผู้กันตนสำคัญมากสำคัญมากตอนนี้เขายืดอายุส่งประกันสังคมได้60ปี นะครับ60ปีเพื่อเพื่อให้หลายท่านที่ยังมีไฟอยู่นะครับในการทำงานแล้วก็ได้เป็นการขยายเวลาเก็บสะสมเงินบำนาญน,นะครับเอาเราเรามาดูตารางอย่างนะครับมาดูตารางถ้าเกิดทรงมาตรา39นะครับใช้4,800บาทเนี่ยนะครับในการคำนวณเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ส่วนมาตรา3า5 0 0 0บาทนะครับเงินสมทบสูงสุดนะอันนี้เงินสมทบสูงสุดผมพูดถึงเงินสมทบสูงสุดเห็นไหมความแตกต่างแตกต่างกันมากเลยแตกต่างเกือบ3เท่าอ่ะนะครับประมาณ3เท่าแตกต่างกันมากเลยนะครับผมจึงย้ำเสมอว่าถ้าใครอยากได้บำนาญน,นะในสิทธิ์ของบำนาญที่มากนะครับช่วง5ปีสุดท้าย สำคัญมากนะครับ5ปีสุดท้ายสําคัญมากเพราะประกันสังคมเนี่ยนะครับยึดตัวนี้นะครับอ่านตามได้เลยนะครับเงินบํานาญคือเงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคมใจ่ายให้กับผู้ประกันตนรายเดือนตลอดชีวิตผู้ประกันตนจะได้รับเงินบํานาญชราภาพ20%ของค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายนะครับ60เดือนสุดท้ายซึ่งเขาไม่ได้ระบุว่า ไอ้ค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายเอาเฉพาะมาตาสามสามนะครับเพราะฉะนั้นค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายเนี่ยใช้ได้ทั้งของมาตาสามสามและสามเก้าขึ้นอยู่กับว่าไอ้สุดท้ายของคุณเนะี่ยนะครับส่งอะไรมาแต่ถ้าใครส่งอย่างละครึ่งอย่างเช่นดันเพอไปส่งมาตาสามเก้าประมาณสองปีนะครับเขาก็จะเอาหกสิบเดือนสุดท้ายเนี่ยมาบวกกันทั้งในส่วนของไอ้สามปีแรกที่ส่งมาตาสามสาม กะ2ปีสุดท้ายที่ส่งมาตรา39เอามารวมกันแล้วก็หารเฉลี่ยนะครับว่าเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายของคุณได้รับเงินเป็นเงินเท่าไหร่นะครับเพื่อเอาเงินตัวนั้นไปไปคำนวณน,นะเพราะนั้นมาตรา39ส่งได้ไม่ผิดนะมาตรา39ส่งได้ไม่ผิดนะครับขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณ พอมาตา3าม9มันมีในส่วนของกรณีเจ็บป่วยนะครับกรณีค้อดบุตรสิทธิประโยชน์ทุกพลภาพก็ยังคงมีกรณีเสียชีวิตหรือกรณีสง่งครอบบุตรหรือกรณีชลาภาพนะครับมันมันยังมีสิทธิประโยชน์ความคุ้มครองอยู่ซึ่งหลายท่านเองก็อยากได้สิทธิประโยชน์นี้มากกว่าตัวเงินบำนาญแต่หลายท่านเช่นกันก็อยากได้เงินบำนาญมากกว่า เพราะนั้นถ้าอยากได้เงินบํานาญมากกว่านะครับอย่างที่ผมพูดเกินไปนะครับเกินซ้ำเนี่ยวนวนมาพูดซ้ำอีกแล้วนะครับอย่างที่ผมเกินไปว่าอยากได้บํานาญมากกว่าช่วง5ปีสุดท้ายสําคัญนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงต้นๆน,นะครับของการทํางานไม่เป็นไรอาจจะไปลองฟรีแลนซ์นะครับส่งมาตาสามเไม่มีผลไม่เป็นไรนะครับ พราะมันเป็นช่วงแรกๆ <c oughs> พอคุณส่งเกินเนี่ยส่งเกิน15ปีไปปุ๊บส่งเกิน15ปีส่งเกิน20ปีส่งเกิน20ปีปุ๊บเนี่ยไอ้ช่วงแรกๆมันเป็นแค่การเงินส่วนต่างเงินส่วนต่างเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่เป็นไร มาตาสามเก้าถ้าช่วงแรกๆคุณส่งมาไม่เป็นไรไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นแต่ช่วงห้าปีสุดท้ายสําคัญนะครับช่วงห้าปีสุดท้ายสําคัญย้ําอีกครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นหวังว่าจะตอบคาถามนะครับคุณพี่ท่านนี้นะครับผมเข้าใจว่ามันก็ดูไม่ค่อยแร์อะไรอย่างนั้นนะครับแต่ให้มองอย่างนี้ผมมองว่าที่ประกันสังคมเอา ิ0เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเนี่ยพราะมองว่าช่วง60เดือนสุดท้ายคงเป็นช่วงที่บางท่านเนี่ยเลื่อนขั้นหรือได้รับเงินเดือนที่เยอะพอสมควร <c oughs> เขาเลยพยายามเอา60เดือนสุดท้ายของความเป็นผู้ประกันตนเนี่ยมาคิด เพราะมันเป็นช่วงที่อาจจะเป็นจุดพีคบางท่านเริ่มจาก12-13 0 3ไปพีคสุดนะครับช่วงปลายอายุก็คงได้รับเกิน15 0 0ขึ้นไปนะครับเพราะก็มองว่าไอตัวคูณเฉลี่ยคงจะได้เยอะแหละนะครับแต่บางท่านออกจากประกันสังคมก่อนแล้วก็ไปส่งมาตราสามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้บํานาญออกมาแล้วแล้วไม่กะจะกลับเข้าไปทํางานในมาตาสามสามก็ไม่ต้องส่งใช้สิทธิ์ที่ประโยชน์อื่นๆไม่ว่าจะประกันประกันชีวิตของเราหรือในส่วนประกันสุขภาพหรือในส่วนของบัตรทองนะครับใช้ได้นะครับใช้ได้นะนะหวังว่าคลิปนี้จะตอบคำถามนะครับคุณพี่ท่านนี้นะครับ